สวัสดีครับ True Vision Now นำคุณผู้ชมมาติดตามการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองหรือเมืองไทยลีกเป็นเกมนัดที่เจ็ดของฤดูกาลวันนี้ไปกันที่สนามกีฬาศรีนครลำดวนนะครับชมเกมคู่ระหว่างศรีสะเกษยูไนเต็ดทีมอันดับสามเปิดบ้านรับการมาเยือนของพลังการ เอฟ ซี ทีมอันดับสิบเอ็ด วัฒนา ค่อยๆต่อบอลกันครับเอกสิทธิ์โยนออกขวาให้กฤษณะกฤษณะเลี้ยงจี้เข้าหาทิวาซ้ายแล้วดึงเข้าขวาของกฤษณะยิงลูกนี้ชนเสาครับแล้วไม่มีตัวซ้ำ
และดูจังหวะยิงของกฤษณะครับล็อกมาเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหแทบไปชนสามเหลี่ยมเลยครับ
จังหวะนี้ดานิโลปล่อยบอลกลับมาที่ดานิโลอีกครั้งหนึ่งหลุดมาทางซ้ายครับสุภพล สุภพลเลือกคัตแบ็กกลับมาก็ยังติดแถวสองวิ่งเข้ามาใส่ลูกนี้ต้องเซฟครับบอลยังไม่ออก ได้อยู่ที่สุภพล
ครับจังหวะลุยขึ้นมาแล้ว คือหลังมาถึง ธนพัฒน์ครับโอ้โหนี่
วงศกรอยู่ที่มุมธงคือหลังกลับมาให้ไคเก้เปิดจังหวะแรกลูกนี้ เอาแล้ว ดูมีตัววิ่งอ้อมเข้ามาใส่ลูกนี้เอ้าอีกหนึ่งเสาครับ โอ้โห ก็เป็นเสาเดียวกับพลังการในครึ่งแรกเลยนะครับ เอายังได้ลุ้นต่อ
ดูจังหวะสักครู่นี้ก่อนครับที่บอลเนี่ยไปชนเสานะครับ จังหวะเติมมาของสุภพลครับยิงโอ้โห
คือหลังกลับมา ได้เปิดเข้าไปลุ้นอีกครั้งหนึ่งเอกสิทธิ์เกี่ยวบอลได้ แต่หาเหลี่ยมแล้วยกมาเสาไกลโถมเข้ามามงก็เรียบร้อยเลยครับนาทีห้าสิบเก้าครับเป็นเจฟเฟอร์สันเดอร์ซูซ่าครับมงให้พลังการขึ้นนำศรีสะเกษ หนึ่งศูนย์ ครับ
โอ้ทะยานขึ้นมาหม่งคนเดียวเลยครับเจฟเฟอร์สันครับจังหวะเปิดของเอกสิทธิ์ครับแม่นยำจริงๆครับ ดูหูบอลนี่ตั้งกันได้สวยนะครับเปิดมาถึงเอกสิทธิ์ เข้าประกบช้าไปหน่อยแล้วหยอดมาโอ้โห ทะยานมาแบบนี้ครับไม่เหลือครับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับจังหวะที่เจฟเฟอร์สัน พุ่งเข้ามาหม่งครับ
บอลของศรีสะเกษครับดานิโล เล่นกับบอลครั้งแรกครับแอบเน่แล้วยิงไกลเอาไปติดพวกเดียวกันเองทะลักมาถึงดานิโลกลับตัวยิงต้องปัดออกหลังครับ โอ้โหเกือบไปครับ ดานิโลเกือบจะทำประตูให้ศรีสะเกษตีเสมอพลังการ บรรดากองหลังก็ดันเกมขึ้นมาหมดแล้วครับศรีสะเกษเปิดมาตรงนี้แถวสองอัครวิทย์มงต่อมาแอบเน่ยิงไกลโอ้โหสุดๆครับยังคมครับแอบเน่ ยิงให้ศรีสะเกษตีเสมอพลังการหนึ่งต่อหนึ่งครับ
โอ้โห กดด้วยซ้ายนะครับบอลเสียบเสาเข้าไปเลยครับทีเด็ดจริงๆครับ แอบเนโกเมสครับนักเตะบราซิล
ชื่อตัวจริงแล้วก็สำรองนะครับเกมนี้ลงมาเป็นตัวสำรองครับแล้วก็ ยิงประตูตีเสมอให้กับทีมได้จับแตะหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับ
อดยืนเนี่ยประกบก็ไม่ได้ห่างนะครับแต่ว่ายิงเร็วนะครับดูครับวัฒนาเนี่ยยืน
แถวสอง แล้วพุทธศิลป์ก็ เป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ที่สนามศรีนครลำดวนครับศรีสะเกษยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับพลังการ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง